โอเคครับพิธีการด้านหลังพร้อมไหมครับถ้าพร้อมพี่ปูนาส่งสัญญาณโอเคได้เลยนะครับว่าพร้อมแล้ว
น้ำถ่ายเนี่ยถ่ายคลิปใหม่แล้วตั้ง เออเอาจะถ่ายเนี่ย
ตอนนี้อย่าเพิ่งนะครับเรียนเชิญนะครับคุณครูและบุคลากรทุกท่านทุกโรงเรียนนะครับเข้าแถวคู่นะครับต้อนรับขบวนผู้เกษียณราชการทุกโรงเรียนนะครับเชิญเลยครับทั้งเรียนที่มีผู้เกษียณและไม่มีผู้เกษียณนะครับสองแถวนะครับสองแถว อ่าสองแถวหันหน้าเข้าคู่เลยครับเรียนเชิญได้เลยนะครับไตรนี้ด้วยนะครับข้างหลังสปอร์อีเซด้วยนะครับเดี๋ยวยืนต้อนรับขบวนผู้เกษียณของเราครับทั้งสองสองแถวครับสองแถว เชิญเลยครับเชิญเลยครับบรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยนะครับวันนี้ อ่าไม่ต้องเบียดกันนะครับยืนกระจายแถวกันออกมาเลยนะครับจนสุดปลายแถวเลยนะครับ อ่าคุณครูที่นั่งอยู่เรียนเชิญได้เลยนะครับคุณครูครับทุกท่านนะครับบ้านโดดด้วยนะครับบ้านโดดนะครับบ้านโดดเชิญครับ อ่าขออนุญาตเอ่ยชื่อโรงเรียนก็แล้วกันนะครับถ้าท่านไหนไม่รู้ขออนุญาตเอ่ยชื่อโรงเรียนเลยเนาะ ขออนุญาตแซวนะครับเพื่อความสนุกสนานวันนี้เป็นบรรยากาศของความรักความอบอุ่นด้วยกันความรื่นเริงนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสมาต้อนรับนะครับ ขบวนผู้เกษียณราชการนะครับสมพระเกียรติสมเกียรติสมเป็นที่พ่อครูแม่ครูเป็น ปูชนียบุคคลนะครับผู้ที่สร้างลูกศิษย์ส่งเสริมลูกศิษย์นะครับจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นเรือจ้างกลางมหานาทีที่ผ่านมาวันนี้เราจะร่วมส่งท่านนะครับอย่างขบวนนางรำยิ่งใหญ่อลังการนะครับวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากโรงเรียนบ้านผือนะครับวันนี้เป็นผู้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จัดขบวนนางรำนะครับเพื่อที่จะต้อนรับขบวนผู้เกษียณเข้าสู่ภายในงานนะครับแล้วก็ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราสักครู่หนึ่งนะครับสักครู่หนึ่ง โอเคครับพี่อาร์พร้อมนะครับ พี่ปุณาพร้อมไหมครับ ครับต่อไปนะครับขอนำพาทุกท่านนะครับ รวมชื่นชมนะครับ ขบวนต้อนรับผู้เกษียณอายุราชการในงานพัฒนาจิตผู้เกษียณอายุราชการอำเภอโพนศรีสุวรรณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโอกาสนี้เรียนเชิญครับ โอ้ ย ดังๆนะครับ โฮ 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 ยิ่งใหญ่อลังการ ดีใจกับพ่อครูแม่ครูนะครับวันนี้